สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาวเกม Lokicraft ทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ MU MAIL CHANNEL นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาดูบั๊กต่างๆนะที่เกิดขึ้นได้นะครับ ก็เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเลยนะครับ มา มันจะมีอะไรกันบ้างนะครับผม เราไปรับชมกันพร้อมๆกันเลยนะครับผม บั๊กอย่างแรกเลยนะครับก็คือบั๊กอันนี้นั่นเองนะครับผม ถ้าเราแบบกด shift ย่องนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราจะสามารถลอยบนอากาศได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรากระโดดนะครับ มันก็จะแบบตกถ้าผมถอยหลังนะ นี่นะครับ ถ้าผมกดย่องนะ แล้วก็ทำอย่างเงี้ย แล้วจากนั้นก็กระโดด กระโดด มันก็จะไม่ได้นะครับ แต่ถ้าหากเราไม่ได้กด shift กดแบบนี้ปุ๊บ จากนั้นก็กระโดด มันยังได้อยู่ แต่ผมเคยลองทำแล้วมันบั๊กอะครับ นี่นะครับ อันนี้คือบั๊กแรกเลยนะครับ บั๊กแรกเลยนะครับ ส่วนมันจะมี คือมันจะมีบั๊กต่างๆด้วยนะครับ มันมีอยู่นะ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่แบบวิวเยอะสุดเลยนะครับ อุ๊ย เดี๋ยวขอไป reset เกมก่อนนะครับผม ก็ reset กลับมาได้แล้วนะผม ตอนนี้ reset กลับมาได้แล้ว เนี่ย มันจะบั๊กแบบเนี้ย บางทีดันไปเรื่อยๆอยู่ๆมันบั๊ก เนี่ย มันบั๊กครับ มันไปทางเดียวกัน เดี๋ยว หยุด มันบั๊ก อุ๊ย มีเสียงอีกเหรอ เสียงมันอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวขอไป stop วงจรนะ วงจร redstone นะครับผม ที่มาทำงาน ที่มันยังทำงานอยู่นะ ที่มันเป็นพวก piston นะครับ มันจะ lag ผมก็จะหยุดทำงานหน่อย อุ๊ย เดี๋ยวขอไป reset เกมใหม่ก่อนนะ reset เกมก่อนใหม่ครับผม ก็ reset มันได้เลยนะครับผม แต่ก็ยังแบบผิดปกตินิดนึงนะ เดี๋ยวขอไป reset อีกรอบนึงก่อนนะผม ซึ่งคลิปนี้นะครับก็ reset เกมเยอะมากนะ กว่าจะกลับมาที่เดิมได้นะ ผมเลยต้องกดออกแล้วก็เข้าใหม่เลยนะ มันจะมีบั๊กอีกอย่างหนึ่งนะ เราลองแบบ ถ้า มันมีบั๊กประตูมีบั๊กพวกแบบลงอะไรอย่างเงี้ย คือบั๊กของน้ำเนี่ยคาร์ดอนเวลาใส่น้ำมันจะดูเหมือนมีน้ำใช่ไหมครับแต่ถ้าเราลงไปนะสังเกตว่าเราไม่เปียกน้ำเลยนะผม เนี่ย เสียงก็ไม่เหมือนน้ำด้วย นี่แหละครับคือบั๊ก นี่น้ำ เห็นไหมมันจะต้องมีเสียงน้ำนะเห็นไหมเสียงน้ำจะเป็นอย่างนี้นะ แต่ถ้าเรากระโดดตกแล้วอันนี้มันเป็นโหมด survival ด้วยเราจะกระโดด แล้วมันก็จะตายนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน นะ เดี๋ยว ไปเอาธนูมาก่อนนะมันจะได้แบบเล็งได้ว่าผมอยู่ตรงไหน ถ้ามันตรงเราจะดูที่เซ็นเซอร์มานะ ไม่ใช่เซ็นเซอร์ดิ ตรงกลางนะ ผมพูดผิดนะ น่าจะเป็นตรงบริเวณตรงนี้แหละ ตรง center เนี่ย center นะ center เนี่ยเวลาเราตกลงมาเนี่ย ตายเฉยไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ ดูนะ ปุ๊บเนี่ย ยังไงเราก็ตายอยู่ดีอ่ะมันมีเสียง แต่ถ้าดูน้ำนะ ดูน้ำ เนี่ย คือมันเหมือนจะลงไปที่บล็อกดินเลยดูดิ เนี่ย แต่สุดท้ายมันกลับลงไปที่น้ำมันคือขนาดแบบ center เนี่ยขนาด center ของ cauldron เนี่ย คือ center ลงไปตรงกลางอ่ะยังไงก็ตายอะครับผมไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ ซึ่งมันผมทำไอเนี่ยไปหลายคลิปเลยนะ ลองไปดูอันนี้สิ ปึ๊บ มา เดี๋ยวผมจะทำเป็นที่แบบ นี่ Activate Rail ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ Rail ก็คือเป็นรางรถไฟนะ นี่นะผมก็จะวางยาวมานี้นะ เราก็จะวาง นี่ อันนี้เข้าไปนะ จากนั้นก็เอาบล็อก bedrock มาเพราะมันแข็งดี จากนั้นก็ทำเป็น bedrock นะ bedrock ตรงนี้นะ จากนั้นก็วางยาวเลย bedrock เนี่ย ที่จริงก็วางตรงรางก็ได้ ยังไงมันก็ขึ้นข้างบนอยู่ดี ปึ๊บ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ต่อไปนะครับเราเอา ลีเวอร์มาแล้วผม เอาลีเวอร์มา ปึ๊บ มันก็จะจุดติดไหม จุดติดไหม เอา ไม่นะ ไม่ถึง ไปไม่ถึง นะ ประมาณนี้นะ จากนั้นเราจะเอาอันนี้มานะครับผม แล้วจากนั้นก็ทุบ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  เอาไม่ถึงหรอ หรือต้องประมาณนี้อ่ะ เอาไม่ถึงเหมือนกัน อ๋อ รู้แล้วมันจะต้องทำสวิตช์สองสวิตช์นะ สวิตช์สองสวิตช์นะครับผม สวิตช์ เมื่อกี้มีเสียงนิดหน่อยนะ ไม่เป็นไรนะ จากนั้นก็สับ เอา ยังไม่ถึง เอาไม่ไป เอาอันใหม่ก็ได้ ฟึบ จากนั้นนะ มันก็จะจุดติดนะครับ แล้วมันก็จะระเบิด ตูม แต่ครับผม มา เรามาทำเยอะๆกันนะ มันอาจจะนานนิดนึงเนี่ย ตอนที่ผมใส่มันเยอะๆนะครับผม ผมก็ได้ใส่ไปที่เรียบร้อยนะครับ เยอะๆ มา ปึ๊บ เอ้ย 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 มันจะระเบิดทั้งหมดไหม เอ้ย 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 ตุ๊บ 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 เฮ้ย เฮ้ย ดูมันจะระเบิดได้ทั้งหมด งั้นเราทำเป็นแบบนี้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมก็จะวางมันเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับผม จะเป็นอย่างนี้นะ มาจุดกันเลยนะครับผม แล้วเข้าใกล้ๆนะ โอ้โห อย่างแรงนะ กระเด็นมาถึงนี่เลยนะผม โอ้โห ลองดูสภาพดิ โอ้โห โอ้โห เกือบถึงหลุมนี้ อีกแบบ โอ้โห อีกกี่บล็อกเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกบล็อก เหลืออีกหกบล็อกนะ เราจะถึงแล้วนะผม ซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย ดูดิ ปุ้ม ทีนี่ระเบิด โอ้โห ระเบิดอย่างแรงเลยฮะ และถ้ามันแบบ <laughs> ถ้ามันกระจายตัวเหมือนอันเนี้ย อันเนี้ยจะใหญ่กว่า อันนี้นิดนึงนะครับ เนี่ย ดูดิ ความต่างนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และสามารถติดต่อทางผมได้ที่ Facebook แล้วก็ TikTok นะครับผม โอเคนะครับ ก็ ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย